พูดแล้วหิวเลย มีออนไลน์ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลายธุรกิจครับต่างก็ได้รับผลกระทบหลังโควิด-19 กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้หลายธุรกิจร้านอาหารครับได้รับผลกระทบโดยตรงเลย รวมถึงธุรกิจร้านอาหารที่มีชื่อว่าหลานกลมกิ๊กของนักร้องสาวเปา เปาวลีกับสามีคุณเอิร์ธเนี่ยนะฮะก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันครับโดยสาวเปาเองก็เปิดใจว่าทางร้านเนี่ยก็มีมาตรการป้องกันที่เคร่งครัดอยู่แล้ว ภาชนะต่างๆก็ใช้เครื่องล้างด้วยความร้อนฆ่าเชื้อ และก็ยังสร้างความมั่นใจให้กับทางลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับด้วยการงดขายอาหารทะเลกึ่งสุกกึ่งดิบ แล้วก็ยอมรับครับว่าค่อนข้างแย่เลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ลดลงไปเยอะกว่าเมื่อก่อนมากๆเหมือนกัน
ง่าย กินกันทุกวันได้อะไรเงี้ย ค่อนข้างแย่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนกับว่าครั้งที่แล้ว แผลเก่ายังไม่ทันหาย แผลใหม่ก็มาซ้ำเติมในช่วงแรกที่ข่าวออกมากังวลมากนะคะ แต่ว่าพอได้คำแนะนำที่แบบเขาก็อธิบายเนาะคะว่ากุ้งสามารถทานได้ซีฟู้ดทานได้ แต่แค่แบบทำปรุงให้สุกนะคะ ก็จะแบบว่าให้เรามั่นใจมากขึ้น เมนูบางอย่างที่แบบอย่างกุ้งแช่น้ำปลาหรือว่าอะไรที่แบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเลี่ยงไปเป็นแบบปรุงสุกเลยดีกว่า เหมือนกำลังจะดีนะในช่วงก่อนที่จะมีข่าว แต่พอแบบมีข่าวปุ๊บในวันที่วันสองวันที่แบบมีข่าวออกมาคนหายไปแบบเยอะมากๆเลย 90% พยายามพยุงให้อยู่ได้ค่ะ มันอาจจะเจ็บแต่เราก็แบบต้องช่วยเหลือหลาย ๆ คน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ